สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
What we gonna do today?
We're gonna jump in the water and set up a net.
วันนี้จะพาฝรั่งไปเอากระชังเลี้ยงปลานะคะ ลงสระจะมาเลี้ยงปลากัน ไปดูกัน เฮ้อเขาใส่เอาอันไหนก็เอาไปเถอะเว้ย Honey, look here. What you gonna do today?
Build a bridge, I guess.
ไม่ใช่
Well, we need to build the bridge in order to set up the net.
เอากระชังลงเลี้ยงปลา
Maybe not. I don't know. I'm just doing what I'm told.
วัว ปล่อยวัวออกมากินหญ้ากัน ร้อนไหมเบบ
Yeah. Yeah.
You gonna put a boot in there?
Yeah.
อ่ะใส่รองเท้าลงคลองไปเลย เดี๋ยวมันก็ติด โอ้ honey dear, is have a boat there.
And I'm gonna go in the boat?
Yeah, oh, over there. <laughs> มาแล้ว เข้าร่มแล้วนวลมาแล้ว ไปเข้าคอกกันแล้ว มามายืนดูอะไร Honey, where you go? Yeah, we done. มาแล้วทำอะไร นี่พ่อจะทำฮานละพ่อจะทำอะไรนะอ๋อจะเป็นสะพานน้อยเหรอพ่ออันนู้นต้นอะไร อันนู้นต้นอะไร เออ มันมะยงชิดปะมันมากันแล้ว มา มาเร็วเร็วเร็วห้ามชนกัน มาเร็ว มาเร็ว มามา
And you have a walk?
Gonna go in there.
Yeah, guess I am. Hey, pause. There's no sticks sticking out there, is there? There's no sticks, none of that shit?
No. มันว่ามีไม้นะฮะหนอกว่าปะก่อเฮ้ยอะไรร่วงอ่ะ
If I
มันจะใส่รองเท้าบูทลงสระวะก่อน
Hey, honey.
อันนี้ is
No!
โอ้ยเว้ายากจัง Honey, you take off the boots is
เอารองเท้าฟองน้ำมาให้ได้ที่เราปีนรองเท้านะ
Honey, wait. Honey, it's gonna make you fall. The boots. มันบ่มีหอยบ่มีอะไรหรอก มันขย่งตีนมันขี้ตม
Honey, how deep is it over here?
3.5 meters.
Yeah, but isn't there like a ledge right over here? Like if I step in, I'm gonna step on something?
เป็นหุ่งเบื้องต้นเนี่ย
Nep.
Then how the fuck are we gonna lay the net?
You gonna watch them. Come here.
น้ำลึก
มันว่ายน้ำเป็น
บอกให้มันเอาท่านมาเปลี่ยนนะ
แล้วมึงใส่รองเท้าบูทลงไป
เออ
มันว่าหันแล้วพี่เพิ่งเอาไว้เนี่ย
เอาจับขึ้นมาพอหัวบ่
อ่ะ
I'm stuck.
เขาทำงานกันมึงก็ลง You should tell me. I miss it in a video. Is it deep?
Kinda, yeah.
เอาพวกนี้เนี่ยผมไม่นะเนี่ยค่อยว่าเนี่ย
Help! Help me!
Nobody can help. You take off the boots.
I'm not taking them off, damn it!
โอ้ย Honey, แป๊บนึง you be stay in there first.
I'm not
Are you check?
wearing that either.
It's gonna make you cannot move easy. เอาไหม You want it?
No, that's all right.
เฮ้ยมองยากจัง
ค่อยๆไล่นะ
You sure there's no fish in here?
No. Honey, you out.
ถอย
Come on.
จับไม่ต้องจับ
You out, that's it. ปันละบักพูเลยว่ะ ดูไปดูมา
If anything, the boots make it hard to swim.
Yeah, that's what Dad tried to say.
รองเท้าบูทกับพ่อที่นั่นนะ
<laughs>
พ่อเดี๋ยวจมน้ำตาย
And Dad said you gonna die in the water if you not take off the boots. It's not easy to swim. มาทำงานจริงปะเนี่ย ไม่ได้งานอะไรเลยอะ
I'm fucking out of shape.
อ่ะ น้ำเต็มรองเท้าบูทไปหมด มันจะใส่ มันจะใส่ ใส่
Okay, these are cool.
บอกตั้งแต่แรกฟัง โอ้โห รองเท้าบูทเปื้อนหมด เอา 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 I see your ass. <laughs>
No, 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 no!
อันนี้ it's okay. ให้มันไปหา
You sure I won't get sick swimming in
เออ You go นะ You ไป get the boot.
You sure I won't get sick swimming in this, right?
Yeah, you're not gonna get sick. It's fine. นั่น นั่น เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ได้งานปะเนี่ย อีมาเฮ็ดคลิปให้เขาเบิ่งว่าเป็นเขยเกษตรเตี้ย มาเฮ็ดงานเตี้ย บ่ได้งาน อ้าว โอ้ย บักห่านี่
บักห่านี่อะไร
บักห่านี่นะ you make me wet เนี่ย นี่ดู my dress.
ฮะ ห่านี่
เนี่ย
Call me บักห่านี่ I call you ห่านี่
เอา don't pull. อีมาทำคลิปว่าก็มาซอยเขาเฮ็ดงานว่าก็บ่ได้งานได้การวะ เราทำกระชังเดียวเหรอ
Honey, where'd this water come from?
Come from the คลอง <laughs> You don't drink it นะ ไหนวะก็สอนมันดิ You watch out. He will teach you. Do you see? Yeah. อันนี้ you look first, you watch first. สลัดดิ
What do you do? Stick it through the net?
Yeah.
พี่เอ็มดูมันไหมเออ like that.
Yeah, I kind of need some of those floaties too.
เอาเอา Honey, don't pull the wood too strong. You're gonna break it. พี่พวกอันนั้นต้นอะไรถั่วฝักยาวเหรอ เฮ้ย อันนี้ผักบุ้งปลูกไว้ใช่ปะจอนเหยียบแล้วอ่ะต้น <laughs> กอน <laughs> แล้วแทนที่จะนอนจะนั่งทางนั้น เออเออนะแดงหมดเลยอ่ะ
กูมาคือให้คักเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้มันดูดีกว่าทำไมไม่รอน้องภูอีกดิบักตาข้าวนะต่อไปให้ชิชาดูว่ะ อย่าทายทำคลิปนี้กันหน่อย You have to pay for the fish soon. Maybe they probably gonna go to get it today.
Tell me how.
สบายไหม เอ้า เรือคว่ำ Look at the boat.
สบายเนาะ
อืม
ตวดตวดมันเกี่ยวมันยากไปทำเดี๋ยวก็เส้นน้อย
Damn it, please.
ตรงนั้นมันลึกออกมั้งลึกวะ
ลึกลึกห้าพวก
ดูคนทำงาน ทุกคน ดูคนทำงาน
It's hard to relax, take a piss.
You gonna take a piss?
Hell yeah!
ขึ้นมาเยี่ยวเฮิงๆแว้ไปเยี่ยว
It's my land. I can piss in my water.
Dirty.
And like this isn't already dirty คลอง water? Come on. Honey, I don't know if they have it here, but in my country, sometimes if you, they have the pool.
อือหือ
They have the pool that if you piss in it, it'll turn red.
Really?
Yeah.
That's cool.
Honey, can you see me through the water?
น่ะ คนทำงานทุกคน เรือเฮ็ดก็เฮ็ดเรือคว่ำ
Why?
Dad said you are like ภูผา
Why?
He expect you to work. He said like, "Oh, he gonna come to help me work, huh?" <laughs> And then <laughs> I see he like ภูผา อันเดียวอ่ะ you ทำอ่ะ You try only one.
Two.
Or two. เออเอา